วิธีปลูกฝรั่งหงเปาสือแบบง่ายๆ ทำอย่างไร ไปดูกันค่ะ หลังจากที่เราทดลองปลูกฝรั่งหงเปาสือมานะคะ ฝรั่งหงเปาสือเนี่ยบางคนก็บอกว่าปลูกยากนะคะ เราก็เลยไม่กล้าจะเอามาปลูกมาก เราเลยเลือกที่จะเอามาปลูกแค่สองต้นนะคะ อันนี้ก็คือต้นที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ต้นที่สองอยู่ฝั่งด้านนู้นค่ะ เมื่อเราปลูกแล้วทดลองปลูกแล้วก็คือเขาเริ่มออกลูกแล้วนะคะ ตอนนี้เขาติดลูกแล้วค่ะ นี่ค่ะ เริ่มมีลูกนะคะ เราก็เลยเริ่มห่อแล้วค่ะ นี่เขายังออกลูกไม่เยอะนะคะ เพราะว่าเขาเพิ่งเริ่มค่ะ เขาเริ่มทยอยออกลูกให้ ให้เห็นแล้วนะคะ แล้วก็ต้นนี้ค่ะ ต้นนี้จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยค่ะ สูงเลยค่ะ น่าจะเกือบเกือบสองเมตรได้นะคะ นี่ แล้วก็เริ่มออกลูกเช่นกันค่ะ นี่ ลูกเขาเริ่มใหญ่แล้วนะคะ ฝรั่งหงเปาสือเนี่ยเป็นฝรั่งที่เรายังไม่เคยปลูกนะคะ เราทำการทดลองปลูกสองต้นแล้วปรากฏว่าเขารอดแล้วนะคะ แล้วก็เริ่มทยอยออกลูกให้เราเห็นแล้วค่ะ เราก็เลยทำการซื้อมาปลูกเพิ่มนะคะ รอบที่สองค่ะ นี่คือรอบที่สองนะคะ นี่คือต้นรอบที่สองค่ะ เราซื้อมาปลูกได้ไม่นานนะคะ อย่างเก่งแค่น่าจะประมาณสามเดือนค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมคะ นี่คือ นี่ค่ะ เราเริ่มออกดอกแล้วนะคะ ฝรั่งหงเปาสือเนี่ยเขามีราคาที่ค่อนข้างสูงนะคะ เราก็เลยไม่กล้าเอามาเยอะนะคะ เราใช้วิธีซื้อมาทีละน้อยๆ แล้วมาทดลองปลูกในสวนของเรานะคะ เมื่อปลูกแล้วรอดเราถึงจะทำการปลูกทยอยปลูกเพิ่มนะคะ อันนี้คือเห็นผลแล้วนะคะ ฝรั่งของเราก็รอดแล้วค่ะ วันนี้เราก็เลยจะมาปลูกฝรั่งหงเปาสือให้เพื่อนๆดูค่ะว่าวิธีการปลูกของเราแบบง่ายๆ แต่ก็ได้ผลเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีการปลูกหงเปาสือกันค่ะ นี่คือต้นฝรั่งหงเปาสือที่เราซื้อมานะคะ เราซื้อมาด้วยกันแปดต้นค่ะ แล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะมาปลูกด้านหน้านี้นะคะ ที่เราขุดหลุมเอาไว้แล้ว เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเราปลูกยังไงนะคะ ที่สวนของเราจะเน้นการปลูกแบบง่ายๆนะคะ จะไม่พิถีพิถันอะไรมาก ปลูกแล้วเห็นผลเราถึงจะมาปลูกให้เพื่อนๆดูนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ หลังจากเราขุดหลุมแล้วนะคะ เพื่อดูระยะแนวที่จะปลูกค่ะ เราก็จะมา ทำการผสมดินนะคะ นี่ค่ะ เราทำการผสมดินด้วยการใช้แค่ ขี้เถ้าแกลบนะคะ แล้วก็ดินเดิม ใบไผ่ค่ะ เราจะใช้แค่สามส่วนนี้เท่านั้นนะคะ เพื่อที่จะผสม นำไปกลบลงในหลุมนะคะ เพื่อทำการปลูกฝรั่งของเราค่ะ เดิมทีเราจะมีขี้วัวด้วยนะคะ แล้วก็มีโดโลไมต์ค่ะ แต่ครั้งนี้ที่เราปลูกนะคะ เราจะไม่ได้ใช้โดโลไมต์แล้วก็ขี้วัวค่ะ เราจะใช้ขี้เถ้าแกลบ ใบไผ่นะคะ แล้วก็ดินเดิมค่ะ เพราะว่าเดี๋ยว พวกขี้วัวนะคะ ปุ๋ยอินทรีย์เราจะใช้ใส่ตอนที่เขาเริ่ม เจริญเติบโตแล้วนะคะ เราถึงค่อยใส่ตอนนั้น วันนี้เราจะปลูกแบบง่ายๆเลยค่ะ ใช้แค่นี้เองค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราผสมดินแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการปลูกกันแล้วค่ะ ก็เราจะปลูกต้นนี้เลยนะคะ เอาดินที่ผสม อันนี้วางนอนไว้ก่อนนะคะ เอาดินที่ผสมใส่ลงไปในหลุมเลยค่ะ ค่ะ ใส่ดินลงไปประมาณนี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราลองวางให้เพื่อนๆดูค่ะ นี่ค่ะ เมื่อวาง ถุง ลงไปนะคะ จะนี่ค่ะ จะกบให้มันสูงเหนือพื้นขึ้นมาสักนิดหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ กบแบบพูนๆค่ะ อันนี้เราก็ทำการตัด ถุงเลยนะคะ พยายามตัดอย่าให้ รากขาดนะคะ นี่ค่ะ เห็นรากไหมคะ นี่คือ ถือว่ารากเยอะนะคะเนี่ย หงเปาสือนี่เราซื้อมาในราคาต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ซึ่งเป็นราคาที่ยังแพงอยู่ค่ะ น่าจะยังเป็นที่นิยมอยู่นะคะ เขาก็เลยยังมีราคาที่ค่อนข้างสูง เราก็เลยไม่กล้าที่จะปลูกเยอะนะคะ เราใช้วิธีการปลูกทยอยปลูกเรื่อยๆก่อนค่ะ เรา กลัวถ้าเราปลูกทีเดียวเยอะๆ แล้วถ้าเขาตายเนี่ยเราจะรู้สึกเสียดายมากนะคะ นี่ค่ะ เมื่อเรา ดูระยะได้ตามที่ต้องการแล้วนะคะ อย่างที่เราปลูกเนี่ย เราจะดูแนวว่า อยู่ประมาณนี้นะคะ เราก็จะทำการ กลบดินเลยค่ะ นี่ค่ะ เราจะกลบดินให้ พูนต้นแบบนี้เลยนะคะ จริงๆแล้วก็เนี่ย เราใช้วิธีการ เหยียบกดไปค่ะ ดินเขาจะได้ ไม่หลวมนะคะ ต้นของเขาจะได้ไม่โยกคลอน แล้วเดี๋ยวจริงๆแล้วอ่ะ เราต้องหาไม้มาดาม ให้เขานะคะ เพราะว่าเขาจะได้ไม่โยกคลอนค่ะ ตอนนี้เราก็ เหยียบไปเลยค่ะ แต่ไม่ใช่เหยียบแรงนะคะ ค่อยๆเหยียบเพื่อให้ดินมันแน่นค่ะ ตรงนี้คือโคนต้นเดิมของเขานะคะ เราไม่ต้องไปเหยียบนะ เราเหยียบแค่ขอบๆข้างนอกค่ะ เราเน้นบุกปลูก เราเน้นปลูกแบบง่ายๆนะคะ ไม่พิถีพิถันมากค่ะ เอาแบบง่ายๆสไตล์เราเลยค่ะ เราจะไม่ อ่า ตามหลักวิชาการนะคะ เราแค่ปลูกแล้วได้ผล เราก็เลย มาทำคลิปให้เพื่อนๆดูกันค่ะ ว่าวิธีการปลูกของเรา ก็ได้ผลเช่นกันนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปลูกเสร็จแบบนี้แล้วนะคะ เราก็เอาใบไผ่มากบที่โคนต้นค่ะ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มนะคะ เป็นอันเสร็จค่ะ นี่ค่ะ เอาใบไผ่มาโปะที่โคนต้นเลยนะคะ เพื่อที่จะได้ รักษาความชุ่มชื้นในดินนะคะ เพื่อให้ต้นไม้ของเราเจริญเติบโตได้ดีค่ะ เวลาเรารดน้ำลงไปนะคะ มันก็จะทำให้ระเหยช้า แล้วก็ดินของเราจะยังคงความชุ่มชื้นอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ รดน้ำช่วงแรกๆก็ต้องรดน้ำเช้าเย็นนะคะ หมั่นดูดินของเราด้วย อย่าให้ดินแห้งนะคะ ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ